เสียงเปิด เผยโฉมแล้ว สวีเดนส่งมอบ JAS 39E Gripen ให้ไทยเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความเคลื่อนไหวที่สร้างแรงสะเทือนไปทั้งภูมิภาคอาเซียน นี่ไม่ใช่แค่การส่งมอบเครื่องบินรบธรรมดา แต่คือการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพอากาศไทยเข้าสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริง ภาพตัดเข้าฐานทัพอากาศจังหวัดสงขลา บนรันเวย์มีเครื่องบินรบสีเทาเข้ม ปีกกว้างและลำตัวเพรียวเสียงเครื่องยนต์ดังกึกก้องทั่วฐาน นักข่าวจากทั่วโลกจับตาเหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์นี้ วันที่สวีเดนส่งมอบ JAS 39E Gripen รุ่นใหม่ล่าสุดให้กับประเทศไทย เครื่องบินที่ถูกขนานนามว่า นักล่าแห่งท้องฟ้าเหนืออ่าวไทย หลายคนอาจยังจำได้ว่ากองทัพอากาศไทยเคยจัดหากริเพนซีดีจำนวน 12 ลำในช่วงปี 2554 และเป็นเครื่องบินรบที่แสดงสมรรถนะได้อย่างยอดเยี่ยมในการป้องกันน่านฟ้าไทย แต่ในปี 2025 นี้ความร่วมมือระหว่างไทยและสวีเดนได้ยกระดับขึ้นอีกขั้น เมื่อรัฐบาลสวีเดนและบริษัทซาบตัดสินใจส่งมอบกริเพนรุ่น E หรือที่เรียกกันว่ากริเพน Next Generation ซึ่งเป็นเทคโนโลยีล่าสุดในตระกูลเดียวกันที่หลายประเทศอยากได้ แต่มีเพียงไม่กี่ชาติเท่านั้นที่ได้รับสิทธิ์ในการครอบครอง JAS 39E Gripen มีจุดเด่นที่แตกต่างจากรุ่นเก่าหลายด้าน เริ่มตั้งแต่เครื่องยนต์ General Electric FC14GE 39E ที่มีกำลังแรงขึ้นกว่าเดิมถึง 20% สามารถทำความเร็วได้มากกว่าแมท 2 พร้อมระยะปฏิบัติการที่ไกลถึง 1,600 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ระบบเรดาร์ AESA Raven ES05 ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะกว่า 200 กิโลเมตร และติดตามได้พร้อมกันถึง 10 เป้าหมาย แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมดกริเพน E มีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัยที่สุดในยุคนี้ สามารถรบกวนและตัดสัญญาณเรดาร์ศัตรูได้ในขณะบินจริง นอกจากนี้ยังสามารถสื่อสารแบบ Data Link กับเครื่องบินรบอื่นๆ รวมถึงระบบควบคุมการรบของเรือหลวงและศูนย์บัญชาการภาคพื้นดินของไทยได้แบบเรียลไทม์ หมายความว่ากริเพน E จะกลายเป็น หัวใจของเครือข่ายรบอัจฉริยะ ที่เชื่อมทุกหน่วยของกองทัพไทยให้ทำงานร่วมกันได้อย่างไร้รอยต่อ นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงหลายประเทศถึงกับบอกว่า การที่ไทยได้รับกริเพน E เป็นประเทศแรกในอาเซียนนั้นเป็น จุดเปลี่ยนเชิงยุทธศาสตร์ เพราะขณะนี้หลายประเทศในภูมิภาค เช่นอินโดนีเซียมาเลเซียและฟิลิปปินส์ต่างยังอยู่ระหว่างการจัดหาหรือทดสอบเครื่องบินรบรุ่นใหม่ๆ แต่ยังไม่มีประเทศใดได้รับเทคโนโลยีขั้นสูงระดับนี้จากยุโรปโดยตรง ในวันส่งมอบจริงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไทยได้เดินทางไปยังฐานทัพพร้อมทูตสวีเดน ประกาศความร่วมมือทางยุทธศาสตร์ไทยสวีเดนในยุคใหม่ โดยกล่าวว่ากริเพนไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบแต่เป็นแพลตฟอร์มแห่งการเรียนรู้และการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย ซึ่งหมายถึงการที่บริษัทเอกชนไทยจะได้มีส่วนร่วมในการผลิตชิ้นส่วน ซ่อมบำรุงและพัฒนาเทคโนโลยีร่วมกับซาบในอนาคต และสิ่งที่น่าตื่นเต้นอีกอย่างคือกริปเป็น E ที่ส่งมอบให้ไทยได้รับการติดตั้งระบบอาวุธเต็มรูปแบบ ทั้งจรวดอากาศสู่อากาศเมตอที่มีระยะยิงไกลถึง 200 กิโลเมตร และจรวดอากาศสู่พื้น RBS 15 ที่สามารถโจมตีเรือศัตรูได้ในระยะไกลกว่า 300 กิโลเมตร รวมถึงระบบเป้าหมาย FLIR ที่ช่วยให้ทำภารกิจกลางคืนได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักบินทดสอบของกองทัพอากาศไทยเปิดเผยว่า กริปเป็น E ควบคุมง่ายตอบสนองไวและให้ความรู้สึกมั่นใจมาก มันคือเครื่องบินรบที่ไม่เพียงแค่เร็ว แต่ฉลาดมาก เพราะระบบ AI บนเครื่องสามารถช่วยประเมินสถานการณ์ต่อสู้ได้แบบอัตโนมัติ และแนะนำวิธีหลีกเลี่ยงการโจมตีหรือเลือกเป้าหมายได้ในเสี้ยววินาที ด้านสวีเดนเองก็แสดงความมั่นใจในความสัมพันธ์ระยะยาวกับไทย โดยประกาศว่าจะเปิดศูนย์ฝึกนักบินและวิศวกรไทยในเมืองลินเชอปิง เพื่อให้ไทยสามารถซ่อมบำรุงเครื่องกริปเป็น E ได้เองในประเทศนั่นหมายถึงความพึ่งพาต่างประเทศจะลดลง และไทยจะก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางการซ่อมบำรุงเครื่องบินรบในภูมิภาคอาเซียน เหตุการณ์นี้ทำให้หลายประเทศจับตามองอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะเวียดนามและมาเลเซียที่กำลังพิจารณาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ เพราะกริปเป็น E ที่ไทยได้รับนั้นถือเป็น ตัวเปลี่ยนเกม ที่ทำให้สมดุลทางอากาศในภูมิภาคเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน นักวิเคราะห์จากสำนักข่าว Defense News ระบุว่า ไทยได้กลายเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่มีเครื่องบินรบเจเนเรชัน 4.5 บวกอย่างแท้จริง ในแง่ของเศรษฐกิจการจัดหากริปเป็น E ยังส่งผลต่ออุตสาหกรรมการบินของไทยโดยตรง เพราะมีการเซ็นสัญญาถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตบางส่วนให้กับบริษัทในประเทศ ทั้งด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์เซนเซอร์และการบำรุงรักษาแบบครบวงจรคาดว่าจะสร้างงานให้กับคนไทยมากกว่า 2,000 ตำแหน่งภายใน 5 ปี ขณะเดียวกันเสียงจากผู้เชี่ยวชาญทางทหารไทยก็ให้ความเห็นว่ากริปเป็น E จะเข้ามาเสริมฝูงบินหลักแทน F-16 ที่ใช้งานมานานกว่า 30 ปี ซึ่งแม้จะได้รับการปรับปรุงหลายครั้ง แต่ก็ถึงเวลาที่ต้องส่งต่อหน้าที่ให้เครื่องบินรุ่นใหม่ที่มีระบบอิเล็กทรอนิกส์และการสื่อสารที่ทันสมัยกว่า สิ่งหนึ่งที่หลายคนพูดถึงคือความสามารถของกริปเป็น E ในการปฏิบัติการจากรันเวย์สั้นและสนามบินขนาดเล็ก ซึ่งเหมาะสมกับภูมิประเทศของไทยที่มีฐานทัพกระจายอยู่หลายพื้นที่ รวมถึงภารกิจป้องกันชายฝั่งทะเลทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามันกริปเป็น E สามารถขึ้นบินได้แม้รันเวย์ยาวเพียง 800 เมตร และใช้เวลาเตรียมพร้อมน้อยกว่า 10 นาที ในด้านการสื่อสารกับระบบป้องกันภัยทางอากาศของไทย เช่นเรดาร์ตรวจการบนเกาะและเรือหลวงกริปเป็น E จะทำงานร่วมกับระบบลิงก์ TDL-16 ที่เชื่อมข้อมูลการรบแบบเรียลไทม์ ส่งผลให้กองทัพไทยมีภาพรวมของสถานการณ์อากาศได้ทันทีและสั่งการได้อย่างแม่นยำ ผู้บรรยาย นี่ไม่ใช่เพียงการซื้อเครื่องบินรบ แต่คือการลงทุนในความมั่นคงของประเทศ การที่ไทยได้กริปเป็น E คือสัญญาณชัดเจนว่ากองทัพอากาศไทยกำลังก้าวสู่ยุคดิจิทัลเต็มรูปแบบ ภาพตัดเข้าขบวนทหารยืนเรียงแถวพร้อมธงชาติไทยและสวีเดนสะบัดอยู่ข้างกัน เสียงเพลงชาติบรรเลงคลอเบาๆก่อนที่นักบินกริปเปนอีจะทำการบินโชว์ท่าทางการบินขั้นสูง ทั้งการเร่งสปีดการหักหลบในแนวดิ่งและการบินต่ำเหนือพื้นน้ำอย่างแม่นยำ เสียงเชียร์จากผู้ชมดังสนั่นไปทั่วฐาน ในช่วงท้ายของพิธีเครื่องบินกริปเปนอีหมายเลข 70101 ของกองทัพอากาศไทยได้ลงจอดอย่างสมบูรณ์แบบถือเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพไทยสวีเดนที่เริ่มต้นมานานกว่า 15 ปีและกำลังก้าวสู่บทใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม หลายสื่อในยุโรปยกให้การส่งมอบกริปเปนครั้งนี้เป็นดีลที่ทรงอิทธิพลที่สุดของปี เพราะไม่เพียงแต่ไทยจะได้รับเทคโนโลยีขั้นสูงเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวอย่างของความร่วมมือระหว่างประเทศขนาดกลางที่ใช้ความไว้วางใจและความโปร่งใสในการเสริมสร้างอำนาจทางทหารโดยไม่กระทบต่อเสถียรภาพของภูมิภาค ท้ายที่สุดกองทัพอากาศไทยได้ประกาศเป้าหมายระยะยาวว่า จะมีกริปเปนอีทั้งหมด 18 ลำภายในปี 2030 พร้อมตั้งเป้าเป็นผู้นำด้านการป้องกันภัยทางอากาศในภูมิภาคอาเซียน โดยมีกริปเปนเป็นหัวใจสำคัญของระบบป้องกันประเทศยุคใหม่ เสียงปิดท้ายคลิป จากท้องฟ้าสวีเดนสู่ท้องฟ้าไทยกริปเปนอีคือสัญลักษณ์ของพลังเทคโนโลยีและความร่วมมือที่ก้าวข้ามพรมแดน ประเทศไทยไม่ได้แค่รับเครื่องบินรบใหม่ แต่รับอนาคตแห่งการป้องกันประเทศ ที่พร้อมจะปกป้องฟ้าไทยอย่างภาคภูมิ ภาพสุดท้ายค่อยๆ ซูมออกเผยให้เห็นกริปเปนอีจอดเรียงรายเคียงธงชาติไทยกลางแสงอาทิตย์ตก พร้อมข้อความขึ้นว่า กริปเปนอีปีกแห่งอนาคตของกองทัพอากาศไทย